หนุ่มสกลค่ะเพิ่นเป็นลูกตัวแรกของนครหลวง
ตัวแรกของนครหลวง
สีงามเชื่องหมา แมวขี่ได้เบิดแมวก็ขี่ได้ค่ะลูกเด็กหน่อยขี่ได้เบิดผู้สาวผู้แส สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เตยค่ะนี่ปีศาจใจค่ะ
อัน ผมชาติครับ
ปีศาจค่ะ
แห่งส.มั่นคงฟาร์มครับ
วันนี้จะพามาแนะนำตู่พอพันธุ์เฮารีวิวว่าเพิ่นใดมาจากไหนแน่อันหนุ่มสกลค่ะเพิ่นเป็นลูกตัวแรกของนครหลวง
ตัวแรกของนครหลวง
เป็นลูกคอกของเฮียเลิศค่ะเฮียเลิศเพิ่นบีดเองบัดนี้เราแม่เพิ่นก็เป็นแม่หมูหวานเป็นลูกของแม่อุบลสังกัดอยู่ไอรินฟาร์มค่ะอันนี้ซื้อนมสกลนะคะเป็นแต่ว่าอยู่อุบลนะคะเดี๋ยวจะเอาที่ไปที่มาเป็นยังจังใส่ซื้อนมสกุลอันนี้เป็นลูกนครหลวงค่ะของเฮียเลิศเลิศสกลฟาร์มจังหวัดสกลนะคะเป็นลูกตัวแรกของนครหลวงค่ะก็เลยบัดนี้ได้มาอยู่อุบลบ่ฮู้ story เพราะว่าเอาจริงๆเฮาก็เป็นมือใหม่เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังไดก็เลยว่าบอกเฮียว่าสิใส่ซื้อนมสกลเป็นยังก็ได้ใส่นมสกลตอนแรกเฮียยังถามเขาจังสิถามตอนละเฮียเฮียยังหัวก่อนก็เลยเป็นที่ไปที่มาส่วนมากไปลงอยู่ไสเขาจะถามอ้าวซื้อนมสกลเพราะว่าอยู่อุบลนะคะมาที่ตานี้ตอนนี้เพิ่นก็ได้รางวัลมาแน่ล่ะค่ะมาเปิดผสมจริงกันนะคะตอนนี้เพิ่นอายุ2 ปี 2 เดือนความสูงมา155ละค่ะตัวนี้เอกลักษณ์เพิ่นกะได้ความเลิกในแข้งขาถ่ายนะคะนครหลวงนี่ลูกถ่ายดีสีงามเชื่องพันธุกรรมเชื่องนี่เชื่องจริงหมาแมวขี่ได้เบิดแมวก็ขี่ได้ค่ะลูกเด็กหน่อยขี่ได้เบิดผู้สาวผู้แส รับอันนั้นได้เด้อ <laughs> รับเอาไปขอสาว <laughs> เมื่อปกติเพิ่นนิ่งอยู่เด้อค่ะพอดีอันหัวน้ำหมูปล่อยหมูลงขอกลงอันนี้อันเฮาก็เปิดอันนี้ยอดจะมีอันช่องทางติดต่อจะให้ความรู้พี่น้องเกษตรกรเขาเยี่ยมชมฟาร์มเลยค่ะในการปลูกหญ้าการวางแผนการเลี้ยงควายงามมันต้องเริ่มต้นที่ความสูงเขาใดเริ่มต้นที่เฮาสบายใจค่ะบ่แม่นว่าไปกู้นี่ยืมสินมาต้องแม่สูงๆเลยเอาที่เฮาพอดีนะคะแต่ว่าอันดับแรกทางนี้เน้นว่ามันต้องมีหญ้าเฮาต้องเพียบพอเว้าไปมันสิยาวมาติดตามกันค่ะ <laughs> เบิ่งถ่ายเด้อค่ะพ่อนี้เด้อค่ะ ผู้ใดมีทายาทนครหลวงสังเกตเบิ่งรถค่ะถ่ายเต็มถ่ายบักนาวตัดบาดนี้มันกะมันเด่นตรงนี้เพราะว่าสายประกวดคะแนนกลมาก่อนหมู่ค่ะ <laughs> บาดนี้เพิ่นกะตามตำรับตำราโบราณเนาะค่ะเพิ่นว่าไข่ตรงมันเป็นควายหูนี่ค่ะไทยเพิ่นตรง งามเทียง แข้งขาหางลามหางยาว บาดนี้ควายเลิกเป็นจังไดควายเลิกให้เบิ่งช่วงท้องช่วงลำตัวนี่ค่ะเขาเอิ้นหน้าเลิก ในเนื้อหนังบาดนี้ การผสม เบิ่งลำตัวเพิ่นอายุบาดนี้มาเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นก็ชัดเจนเนาะค่ะ มาเบิ่งหน้าเขา เขาก็เปิดสวยแข้งขาหน้าเอิก เวลาเขาไปประกวด กรรมการเพิ่นก็จะเว้า ส่วนอันนี้ให้ฟังในส่วนแข้งขาในส่วนหน้าอกในส่วนลำตัว คือดีเพิ่นมาดีนะคะ ในการอันเลี้ยงควายผู้ลางคนบอกว่าพื้นที่บ่มีในการจกหนองหนองยังบ่แม่นควายขาดน้ำบ่ได้ก็จริงค่ะแต่ว่าหนองยังบ่แม่นหลักที่ว่าจะมีเลยก็ได้แต่มีก็ดีมากค่ะเฮาสามารถสีดน้ำได้คันผู้ใดอยากเลี้ยงบัดก็อยู่พื้นที่มันน้อยอันดับแรกให้วางระบบที่มีหญ้าก่อนค่ะอาหารสำคัญพอนึงมันลดต้นทุนเฮาน้ำบ่น้อยเฮายังพอสีดตัวนี้ได้แต่ว่าสิ่งที่เลี้ยงควายแล้ว มันบ่กินทุนบ่กินหยังเฮาแล้วมันตอบโจทย์ระยะยาวได้คือมีหญ้าค่ะคนยังกินเขาเลยควายเหมือนกันค่ะเฮาอยากลดต้นทุนบ่อยากให้มันบวกสูงให้เฮามีหญ้าเป็นทางเลือกให้มีหญ้าหลายค่ะคันเฮามีล่ะมันจะง่ายเด้บ่แม่นว่าบ่มีปุ่นไปตัดน้ำมันทางหลวงพุ่นเนี่ยเมืองงามๆบัดมื้ออื่นสิไปเขาตัดก่อนแล้วสิไปตัดอยู่ไสล่ะโอเคยามฝนบ่เถียงเด้อบ่เถียงบ่ความหลายค่ะมองไหนก็หลายแต่ว่ายามแล้งน่ะเขาจะบอกให้ <laughs> อึดเป็นอึดค่ะก็เลยแนะนำค่ะจุดแรกของเกษตรกรเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่มาเลี้ยงหันมาเลี้ยงควายหลายเด้อค่ะคนเลี้ยงควายนั่นซุมื้อนี้บ่ได้โง่เด้อค่ะควายอัน คนที่ประสบความสำเร็จ ตอนนี้อยากลง อัน ประสบความสำเร็จอัน เพิ่นก็เลี้ยงมาจากหลายอาชีพหลากหลายอาชีพเด้อค่ะหมอก็มียังเจ้าของอันอิหยังควายแคระบ่เขาเป็นคุณหมอตำรวจทหารโอ้มีหลากหลายอาชีพทั้งเด้อค่ะเพราะฉะนั้นควายบ่ได้แม่นคนเบิดปัญญาได้ค่ะเลี้ยงควายทุกมื้อนี้เลี้ยงควายอย่างเดียวบ่ได้เด้อค่ะต้องมีเงินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้จะเห็นคนรุ่นใหม่หันมาเลี้ยงควายหลายหนึ่งควายมันก็จะมีความรู้เด้อค่ะบ่แม่นว่าบ่มีความรู้เลยแบบสมัยเก่าก็ยังบ่ทันได้อยู่เด้อค่ะเลี้ยงควายพุ่นไปเคียนอยู่ห้องพุ่นน่ะบัดนี้ย้านตายแดดพร้อมได้ต้องไปเคียนเด้อค่ะบัดนี้คันเฮ็ดจังได๋ให้มันสำบายอ้อมค่ะลงทุนง่ายๆเริ่มต้นเบสิกเลยซื้อลวดค่ะโลละ60มาอ้อมลงไฟฟ้าก็บ่ได้แม่นว่าโหดร้ายเด้อค่ะเฮาเฮ็ดไว้มันซูนเทื่อเดียวมันก็จื้อเลยบัดนี้เฮาก็ควบคุมในวงที่มันอยู่ได้เฮาก็สบายค่ะเฮาปล่อยไปเลยยามมื้อแลงเขาจะเข้าคอกเองเขาค่ะมันจังสิเขาสลาดได้ค่ะนี่เขาฮู้เวลาเข้าเวลาออกว่าแต่เฮาเป็นระบบเขาฮู้เองเด้อค่ะควายก็บ่ได้โง่ปานใดนะคะ <laughs> เขามีฮอดเวลาขี่บ่ได้นี่ยามซื่อว่าฮอดเวลาลางเทื่อมันขี่จังซี่ฮอดยามปล่อยเฮาต้องปล่อยเด้เพราะมันอั้นขี้ก็เป็นเด้มันจะไปลงไปขี่อยู่หม่องของมันจังซี่ว่าแต่เฮาวางระบบให้มันโอเคคนสำหรับตอนแรกบ่ทันได้คิดว่าเจ้าของสิมามักจังซี่เด้อค่ะมาแล้วหลงหาทางออกบ่ได้หลงเสน่ห์บัดนี้สิมาเว้าเรื่องอันนั้นเพิ่นว่าอันเลี้ยงหลายแฮ่งดีออกลูกปีมันก็แม่นอยู่ค่ะตัวนั้นมันอาจจะเป็นตีเนื้อหรือเปล่าสำหรับอันแนะนำอันนี้สำหรับแต่ละคนมุมมองสำหรับแห้งไผมันนำค่ะอันคันเฮาแห้งมีเนี่ยจักหน่อยเฮาบ่จำเป็นต้องเน้นปริมาณหลายแล้วก็สิเอาแม่ลอยเตี้ยยังแห้งเกินไปเอาซ้ำพอดีเอาที่มันพัฒนาง่ายคือจังเอา110มาพัฒนามันก็สิพัฒนายากเด้อค่ะมันถืออยู่มันถึงพัฒนายากก็เริ่มต้นจาก130กว่าขึ้นมากันแห้งเฮามาถึง404ขึ้น พัฒนาเอาสูงแน่จักหน่อยมันจึงบ่พัฒนายากนะคะการเราพัฒนาต่ำโหลดมันก็สิพัฒนายากเด้อค่ะมันก็สิท้อเด้อค่ะหมู่เขาขายตัวนึงเขาก็ได้เงินบักหลายตัวก็สิเขาจังตีเนื้ออยู่มันก็เลยอุกบัดนี้เกษตรกรบ้านเฮาก็ยังติดตัวอันค่าผสมเลยค่ะตัวนี้คันหมอกไปหลายมันก็สิยาวมันจะเป็น EP ยาวแห้งเดี๋ยวน้องแม็กสิมาเจอกัน EP 2อยู่กำลังพัฒนาเต็มรูปแบบ หลังจากที่เฮาเว้าเรื่องพ่อพันธุ์ไปแล้วเรื่องการดูแลเรื่องหยังเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่ามันสำคัญจังใดโอ้ยายนี่เลิกก็เลี้ยงควายบ่หลายยายเขามาขึ้นจังเจ้านี่แหละยายเขาจะเริ่มเลี้ยงจังใดเดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะเริ่มต้นหนึ่งต้องมีแปลงหญ้าค่ะ ตอนนี้ให้อยู่แปลงหญ้าที่รองรับม้วนอันแม่พันธุ์ค่ะเพราะว่าเนื่องจากมันมีอันปัญหาในการพ่อเฮาฝากแม่พันธุ์ละหนึ่งแม่พันธุ์ที่นำฝากกับพ่อพันธุ์มันผอมบัดนี้คันเฮาเพิ่มราคาในการฝาก45วันคันเฮาเพิ่มขึ้นมันก็จะแพงสำหรับผู้เอามาฝากบัดนี้คันเฮาเอาถูกเกินไปมันก็จะมารองรับว่าผู้เอามารับฝากก็มันก็เขาเนื้อเขายังสินะคะนี่เลยรองรับไว้เลยค่ะหนึ่งคือมาฝากอยู่นี่คือจังไดแม่พันธุ์ก็บ่อดเฮาก็เลี้ยงซ้ำเพราะความเข้าใจว่ามันหักคือจังของเจ้าของนี่ล่ะคือลูกนี่ล่ะมันเพิ่นเป็นสัตว์ใหญ่นะคะมันก็เลยเลี้ยงซ้ำลูกนี่ค่ะเพิ่นหูภาษาเด้อค่ะมันก็เลยเป็นการ
เฮาก็
หักแม่ดูแล
ได้
บัดนี้ก็สิมาบอกให้ฟังเรื่องว่าฟังเจ้ามาแล้วก็อยากลองเลี้ยงลองหยังเขาจะเริ่มต้นจังได๋นอสำหรับในการมีทุนก่อนหนึ่งเนี่ยอยากเลี้ยงพ่อพันธุ์สิเริ่มต้นแบบใดหนึ่งค่ะในการเริ่มต้นในการจะเลี้ยงควายเริ่มต้นผู้ลางคนที่บ่เข้าใจแต่ว่าอยากมากอีหลีค่ะอยากลองเบิ่งเริ่มต้นต้องมีหญ้าค่ะมีหญ้ามีคอกมีหนองให้นอนสำหรับควายเพิ่นเป็นสัตว์น้ำแต่ว่าบางคนบ่โอ้เขาบ่สะดวกจกหนองมันจำกัดสีดเอาก็ได้ค่ะต้นนั้นมันแก้ไขได้แต่ว่าอันหนึ่งคือหญ้าค่ะหญ้านี่คือขาดบ่ได้หญ้าต้องมีเพราะว่าเฮาเหมือนเฮากินข้าวนี่ล่ะค่ะข้าวกินมื้อนี้ล่ะมื้ออื่นบ่กินดอกมันอ้วนแล้วบ่แม่นค่ะกินมื้อนี้มื้อก็ยังกินเหมือนเดิม
ใช่ มันจะซอยลดต้นทุนนะ
บัดที่ตานี้มันลดต้นทุนอันของอาหารขนนำค่ะบัดที่ตานี้เป็นหยังจังว่าปลูกหลายแล้วเตรียมพื้นที่เพราะว่าเฮาตัดมื้อนี้มื้ออื่นจะบ่ได้แม่นยาวซ้ำคือเก่ามันจะเป็นรอบตัดเพราะฉะนั้นมันจะสิมาเว้าเรื่อง หลายอย่างนะคะมันจะเป็นท่อนพันหญ้าบัดนี้ท่อนพันหญ้า อยากแนะนำเกษตรกรเฮาว่าให้แนะนำที่เป็นรอบตัดค่ะรอบตัดเร็วมันจะอำนวยความสะดวกของเฮาไหมค่ะคันเฮาเอารอบตัดที่ว่ามันดนจังซี่เพิ่นว่าโปรตีนมันสูงจังซั่นนู่นนี่นั่นมันก็เหิงนี่ค่ะเหิงบัดนี้คันเฮาพื้นที่บ่หลายอีหลีมันบ่ทันควายทันงัวเฮาค่ะอย่าไปว่าขายบ่ได้ขายแน่นอน
ของเฮานี่เฮาเลือกท่อนพันธุ์เป็นใน
มาที่ตานี่
เองของแม่
ท่อนพันไหนเฮานี่
มันตอบโจทย์ของเฮานะสำหรับหน้าลุ่ม
มันตอบโจทย์ได้ค่ะมันต้นเลี้ยว
สำหรับหน้าลุ่ม
แต่ว่ามันก็ปลูกได้ทุกหน้านั่นล่ะแต่ว่าหน้ามันเสียเพิ่นสิมักเด้ค่ะ หญ้าอันนี้มันดีตรงที่ว่า ผู้ได้ปลูกก็ติด ว่ามันเล่นมายากล
ปลูกง่าย ปลูกง่าย
ปลูกง่ายค่ะปลูกง่ายตายยากแม่หญ้านี่เด้อ
โยนไปโลด
บัดที่ตานี่ ปลูกนี่ใส่ต้นทุนหลายบ่บ่หลายเลยค่ะ อันเนี้ยในเฮามันจะมีอันราคาต้นทุนอยู่หน้าทุกหน้าแปลงทุกอันนี่โลละ5 บาท1 ตันกะ 5,000ไถ200ปั่น300 500ต้นพันธุ์อันหญ้ากับบวกกันไปเลยค่ะ แล้วก็ลงเทื่อเดียวก็จบ แต่ว่าการอันนี้การเตรียมแปลงนี่คือไถแล้วปั่นเฮ็ดให้มันหาบที่สุดเพราะว่ามันปลูกแล้วมันแล้วเลยนะคันเฮาเฮ็ดบ่หาบ เวลาเฮาตัดนะมันจะตัดยากเพราะว่ามันแก้ไขบ่ได้อีกเลยได้มันดับยากก็ได้เห็นบ่ สุมไฟแกก็มี มันอยู่ว่ามันเถาแห้งก็เอาออก ก็สุมไฟออกได้ค่ะ บ่ตายค่ะน้ำปล่อยน้ำคลองลง เกิดเหมือนเดิม อันนี้มันเป็นหน้าคลองนะคะพูดบางคนก็ว่า หน้าคลองดีปานนี้พื้นที่ดีน้ำก็สะดวก เป็นยังจะปลูกหญ้ามีหน้า10 ไร่ซ้ำซาวค่ะอยู่นี่เพราะมันเฮ็ดหน้าได้สองครั้ง แต่นี่เลือกสิจะปลูกหญ้าให้มีหญ้าหลายซะก่อน เพื่อที่จะรองรับ อันวางแผนนี่แหละค่ะพ่อพันธุ์อยากแนะนำค่ะบางคนว่าพื้นที่หลายๆนะเอาไปเฮ็ดประโยชน์อย่างอื่นบ่ค่ะปลูกหญ้าสำคัญที่สุดมันเป็นอาหารมันเป็นหัวใจหลักข้อแรกเลยเด้ค่ะน้ำเฮาบ่มีหนองพื้นที่เฮาจำกัดเฮายังสามารถสีดน้ำได้ควายเฮายังเป็นขังคอกได้คันพื้นที่บ่มีแต่ว่าหญ้าน่ะสำคัญแฮงเลยค่ะคันเฮาบ่มีอันกำลังในตัวนี้ปั๊บมันจะไปหนักอยู่อาหารข้นหัวอาหารมันก็เลยจะเป็นกินทุนน่ะมันจะถ่อเร็วสู่เฮาเฮ็ดจังซี่ดีกว่าค่ะแล้วเฮาก็กอยกินอันอื่นเพิ่มไปนำเป็นอาหารเสริมบ่แม่นอาหารหลักให้เฮาเอานี่เป็นหลักเฮาก็จะลดได้อันนี้บ่ได้แม่นว่าสิเฮ็ดได้แต่สดเด้อค่ะอันนี้สามารถอัดแห้งได้อันนี้มีโปรเจกต์ใหม่เป็นอัดเม็ดบ่ฮู้ว่าทันได้ผ่านบ่ผ่านเขากำลังทดลองนะคะแต่ว่าหญ้าตัวนี้ตอบโจทย์ที่สุดเด้อเจ้าของว่าเพราะว่าเฮาก็อันนี้เป็นผู้ใส่เองเป็นปลูกเองฮู้ว่าแต่ละหญ้าเป็นจังไดอย่างบางตัวน่ะควายกินดีจริงกินดีแห้งแซ่บเป็นตาแซ่บของมันอยู่แต่ว่ามันรอบตัดมันนานเกินไปสู้ว่ารอบตัดอยู่2 เดือนกว่าน่ะ30พอ2 เดือนน่ะควายสิกินอีหยังมันก็เลยให้เฮามันขนาดมันนานเกินไปมันเฮ็ดให้เฮาแบกเด้อค่ะแบกต้นทุนอาหารขนมันก็มาจุบอยู่นี่คือเก่ามันก็เฮ็ดให้เฮาแบกภาระมันเหมือนสูงขึ้นเนาะแต่คันเฮาตอบอ่านขอมันถือเฮาจะบ่ได้แบกอีหยังเลยเด้เนี่ยอาหารหลักคันอยากให้กินเนี่ยก็แค่กอยเป็นอาหารเสริมน่ะอีหยังที่มันเป็นเสริมมันบ่ได้หนักมันก็เลยเป็นเฮา ก็ได้เรียนรู้เรียนอีหยังด้วยตัวเองในค่ะนี่บ่ได้แม่นแต่ฟังทฤษฎีกับบวกความรู้นู่นนี่นั่นเฮาไปนำบัดนี้ก็สิได้อำพาลาจากได้ค่ะบัดนี้เดี๋ยวจะมีอันส่องลิงก์ไว้ข้างล่างค่ะในการติดต่อติดตามสำหรับอยากฟังความรู้มันก็มีหลายอย่างค่ะกับบ่แม่นกับบ่เชิงว่าสิความรู้แน่นแห้งมันก็ติดตามกันไปนี่ค่ะเป็นแลกเปลี่ยนความรู้กันบัดที่ตานี่สำหรับพี่น้องบ้านเฮาเด้อค่ะ
คอกเฮาอยู่นี่ก็คือมีหนุ่มสกลนะครับเป็นตัวหลัก
อันบ้านเฮาจังหวัดอุบลค่ะอำเภอพิบูลมังสาหารตำบลดอนจิกค่ะบ้านทุ่งเทวาชื่อคอกว่าคอกควายงาม
สอมั่นคงฟาร์ม
สอมั่นคงสอมั่นคงควายงามทุ่งเทวาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ